สวัสดีค่ะท่านผู้ชม โอ้โห วันนี้ก็วันที่ 19 กันยา 2568 นะคะ เวลา 9:30 ค่ะท่านผู้ชม ดูนะคะ วันนี้ทำสวนจริงๆตั้งใจจะมา ถากหญ้าให้ต้นไม้ บำรุงต้นไม้หน่อย แต่วันนี้ฝนตกค่ะที่กำแพงเพชร ตกแต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็ตกค่อนข้าง หนักเป็นช่วงๆค่ะ แล้วก็หยุดแล้วก็ตก โอ้นะคะ ดูท้องฟ้านะคะ มืดครึ้มเป็นอย่างนี้ค่ะท่านผู้ชม ดู เดี๋ยวมาเดี๋ยวก็หยุด แต่เช้าเลยค่ะ ดูอะโวคาโดนะคะ เวลาโดนฝนเนี่ยค่ะ เขาสดชื่นเร็วมากเลย ค่ะท่านผู้ชม ทำสวนว่าจะออกไปซื้ออะไรให้น้องหมากิน ก็เลยมาดูสวนหน่อย ก็เลยมาดูอะโวคาโด โอ้ โดนฝนเนี่ยก็สดชื่นดีนะคะ โอ้ ตัวข้างในก็น่าจะงามดีค่ะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศฝนตกในสวนค่ะ เมื่อวานทำสวนก็นี่ค่ะ ได้เข้าสวนเมื่อวานตอนเย็น โอ้ได้ตัดแต่งกิ่งต้นส้มโอ เรียบร้อย แล้วก็ตัดแต่งกิ่งต้นมะพร้าวค่ะท่านผู้ชม ดูบรรยากาศ มาดู มะละกอ เนี่ยค่ะ บรรยากาศเวลาฝนตกนะคะ ดินเหนียวก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ น้ำจะเจิงหน่อย ไม่เจิงค่ะ น้ำมันจะ น้ำก็จะระบายไม่ทัน ดูฝนตกปล่อยๆ ช่วงนี้ก็ถือว่ายังไม่ตกหนัก ดูทำสวนทำตัดกิ่งมะพร้าวนะคะ ไม่ใช่กิ่งใส่ใบมะพร้าว ใบเขา แล้วก็มาคลุมโคนต้นไม้ไว้ เช่นต้นนี้ค่ะ ต้นอะโวคาโด แล้วก็ต้นส้มโอไว้ แล้วก็ เวลาบรรยากาศเวลาฝนตกก็จะเป็นเช่นนี้ค่ะท่านผู้ชม ดูมะพร้าวก็จะเห็นชัดขึ้นหลังจากที่ตัด ใบออก จริงๆวันนี้ตั้งใจอยากมาทำตรงนี้ตอนเช้า แต่ฝนตก พอฝนตกก็จะไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ กลัวเสี่ยงไม่สบายค่ะท่านผู้ชม ถ้าโดนฝนแล้วกลัวไม่สบาย ก็ดูมะพร้าวนะคะ มะพร้าว โน่นส้มโอก็ อยู่ตรงโน้น อันนี้คง ไม่ได้ทำแล้ว ถ้าฝนตกแบบนี้ ดูนะคะ เมื่อวานเนี่ย ถากหญ้าให้ต้นมะเฟือง แล้วก็ต้นลิ้นจี่ ลิ้นจี่ก็ กำลังงามค่ะ ปีนี้จะต้องลุ้นว่าจะออกลูกไหม นะคะ ฝนตกก็จะเป็นลักษณะนี้ น้ำเจิงหน่อยนิดนึง สวนก็ สบายตาขึ้นนิดนึงทยอยทำกับท่านผู้ชมเพราะว่า เราทำเองเราไม่ได้จ้างใครนะคะไม่ได้จ้างคนสวน เพราะว่าเป็นสวนเล็กๆเราก็กะปลูกแค่กินแค่นั้นเอง นี่อะโวคาโด อะโวคาโดก็เริ่มงาม นะคะก็จะเป็นบรรยากาศ นี่ก็หญ้าที่ถากเมื่อวานนี่ค่ะ หญ้าก็รอให้มันแห้งนิดนึงแล้วก็จะขุสุม ก็จะ คลุมโคนต้นไม้ให้เป็น ปุ๋ยต่อไปค่ะท่านผู้ชม ต้นไม้แป๊บเดียวก็งามงามเร็วมากเลย นี่หญ้าพวกนี้หญ้าแห้งก็จะเป็น ปุ๋ยให้ต้นไม้ ดูอะโวคาโดต้นนี้ โอ้ ก็สงสัยจะต้องหาไม้มาค้ำให้เขาอีกทีหนึ่งค่ะ เริ่มเอ็นแล้ว เอ็นนิดนึง โอ้ ต้นอะโวคาโดที่ปลูกด้วยเมล็ดนะคะท่านผู้ชมแต่ก็ เราก็ ภูมิใจที่มีอะโวคาโดนะคะ ดูผลไม้ในสวนเราถ้าอยากกินเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็ไปทำน้ำพริกได้ทำแกงเขียวหวานได้ ก็มี ปลูกไว้ค่ะท่านผู้ชม เราทำสวนเราก็จะได้กิน นี่ค่ะ ก็ บำรุงด้วยเศษกิ่งไม้ แล้วก็กะว่าจะนำปุ๋ยขี้วัวมา โรยๆแล้วก็กลบด้วยเศษกิ่งไม้แล้วก็ใบหญ้าแห้งอีกทีหนึ่ง มะขามดกมากกิ่งจะหักแล้วค่ะ ดูมะขามกิ่งจะหักเลยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะทำสวนก็มีข้อดีอย่างนี้ มะเขือพวงก็มีกินถ้าจะกิน ก็จะมาถางหญ้าช่วงนี้แต่ก็ไม่ได้ยังไม่ถึงฝนตกซะก่อน อากาศดีๆแบบนี้ ก็อยู่บ้านกับน้องหมา แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปซื้ออาหารให้น้องหมาหน่อยค่ะเมื่อวานไม่ได้ออกตลาด นี่ค่ะท่านผู้ชม ทำสวนของทำสวนก็จะเป็นลักษณะนี้ดูมะเขือพวง ถ้าจะแค่กินเนี่ยนะคะมีเยอะแยะเลย มะเขือพวง เนี่ยตรงนี้ตั้งใจว่าตอนเช้านี้จะมาทำตรงนี้ แต่ก็ ฝนตก ฝนตกก็จะไม่ทำแล้วค่ะ เพราะว่าจะมาตอนกิ่งส้มโอ เดี๋ยวออกไปข้างนอกวันนี้จะไปดูก่อนว่าตุ้มตอนเขาขายยังไง ตุ้มตอนกิ่งที่จะมาตอนกิ่งส้มโอค่ะท่านผู้ชม นี่ไม่ทำก็ยังรกอยู่ ช่วงที่ทำก็รู้สึกว่าโล่งๆโปร่งๆแล้ว บรรยากาศของสวนของทำสวนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ บรรยากาศฝนตก แต่ก็แดดออก แดดออกเสร็จแล้วก็ฝนก็จะตก ปีนี้เห็นทับทิม ไม่ค่อยดกค่ะท่านผู้ชม ปกติทุกปีเขาจะดกมากเลยเลยนะคะ ทับทิม ไม่ดกเลย โอ้น้ำเจิงเลย ก็จะค่อยๆทำไปทำสวน ดูเนี่ย อันนี้ทุเรียนก็จะประมาณนี้ ยังคุมโคนยังไม่ดี เพราะว่ายังทำไม่เสร็จ จะต้องให้ หญ้าแห้งแดดออก แดดออกแล้วก็ หญ้าที่ถากไว้อะค่ะ ให้เขาแห้งก่อนมันจะคุมโคน ต้นไม้ยิ่งจะดี ค่ะ ก็ตัดเองนะคะท่านผู้ชม ตัดเอง ตัด ใบมะพร้าว บรรยากาศก็จะดีๆอย่างนี้ค่ะ ดูมะขามเทศปีนี้ต้องดกแน่ๆ ต้องได้กินเยอะๆเลยแหละ ดูกล้วยเครือนี้ก็ ใกล้แก่แล้ว บรรยากาศค่ะ บรรยากาศคนทำสวน ทีนี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ อยู่กับบ้าน แล้วก็ปลูกต้นไม้ที่เราอยากกิน อยากกินอะไรเราก็ปลูก นี่ก็อะโวคาโดบูเจ็ต ก็ถ่ายท่านผู้ชมดูหน่อยเหมือนกันนะ บ่อยเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร เพราะว่าเราก็เน้นอะโวคาโด ทำสวนก็มีความสุขกับการดูอะโวคาโดที่มันโตขึ้นทุกๆวัน ต้นอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ กล้วยก็เครือเริ่มใหญ่แล้ว นั่นค่ะ เวลาเขาโดนฝนเนี่ยเขาจะงามเร็ว อะโวคาโดท่านผู้ชม หรือตะไคร้ก็งาม เนี่ยค่ะ อะโวคาโดเวลาเขาโดนฝนนี่เขาจะงามเร็ว งามเร็วมาก ค่ะ กำแทงยอดอ่อน กล้วยเครือนี้ก็ใกล้แก่แล้ว ดูค่ะ เวลาเขาโดนฝนเนี่ย ก็ชุ่มฉ่ำชื่นใจ ต้นไม้เวลาโดนฝนก็จะเป็นประมาณนี้ โน่นค่ะท่านผู้ชมดูฝน วันนี้คงต้องตกแน่ๆเลย ต้องตกแน่ๆ โห ดูต้นอันนี้กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบอย่าง มีต้นเดียวแต่อย่างงาม ดูนะคะท่านผู้ชม กระเจี๊ยบอย่างงามเลย โอ้โน่นก็พบพระ14ดูอะโวคาโดที่ปลูกด้วยเมล็ดก็งามค่ะ ชมพู่ก็งาม หลังจากที่ทำมุมใกล้ๆบ้านเสร็จก็คงจะต้องมาทำมุมนี้อีกทีนึง เพราะว่า หญ้าก็เริ่มรกแล้ว แต่เคยทำก็จะทำให้ ถ้าเคยถากหญ้าให้เขานะคะ เขาก็จะไม่รกมาก ฝรั่งก็กินไม่ทัน นี่ค่ะ สุกเสร็จแล้วห่อแล้วกินไม่ทันเขาก็จะเสีย อันนี้ไม่เก็บค่ะท่านผู้ชม ไม่เก็บฝรั่ง มาถ่ายท่านผู้ชมดูแป๊บหนึ่ง ว่าทำสวนว่าจะ เข้าในเมืองหน่อย ต้องรอลุ้นเนี่ยค่ะ รอลุ้น สะเดา ทวายขาวผ่อง ก็จะออกดอกช่วงไหน ก็น่าจะประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ย น่าจะได้กิน สะเดาต้นนี้ อร่อยมาก ไม่ขมมาก แล้วก็ไม่ใช่สะเดามันกึ่งมันกึ่งขม นี่ค่ะ วันนี้บัคคาเดียก็ โหสดชื่น บัคคาเดีย ฝนหยุดตกแล้ว น้ำก็เจิงค่ะ น้ำก็ประมาณนี้ ล้างเท้าหน่อย อะโวคาโดที่ปลูกด้วยก็โตแล้วค่ะ เริ่มโตประมาณนี้ ลำไยก็เริ่มงาม แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทำสวนก็ไม่เข้าโน้น ต้น อะไรต้นเพกาก็มีลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปสอยหน่อย จะทำลาบ กินกับ เพกาหน่อย ไปลนไฟอร่อยดีค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้กินนานแล้ว ทุเรียนก็ประมาณนี้ค่ะ สวนก็รกๆหน่อยเพราะว่าทำเอง ท่านผู้ชมก็ถ้าติดตามก็ ต้องทำใจนิดนึงเพราะว่าสวนนะเราไม่ได้จ้างคน แต่ที่ทำสวนถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก็คือ เหมือนกับว่าเผื่อมีคนสนใจอยากทำสวนเหมือนทำสวนเนี่ยค่ะ ว่าปลูกอะไรบ้าง แล้วเราก็ดูแลสวนยังไง เป็นเบื้องต้นค่ะท่านผู้ชมเป็นความรู้เบื้องต้น ไม่ใช่ความรู้ที่แน่นแน่นแน่นอะไร แต่เพียงแค่ทำให้ดูว่า ทำสวนนะคะ เราทำสวนให้ เล็กๆให้ มีของกินของ ที่เราอยากกิน แล้วก็ เขาโตเร็วโตช้าแค่ไหนต้นไม้ค่ะ ทำสวนจึงถ่ายท่านผู้ชมดู โอเคนะคะท่านผู้ชมบรรยากาศในสวนก็วันนี้ก็ประมาณนี้ฝนตก แค่นี้นะคะขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ